สวัสดีครับชาวฮักเที่ยวตอนนี้เราก็อยู่กันที่อุทยานบึงบัว พุทธสถานหลวงปู่มั่นครับ แล้วเราก็จะไปกันที่ ไปชมท้าวเวสสุวรรณวัดบ้านดอนชีกันครับ ไปกันเลยครับ
ว่าขึ้นนะโม ใสมโน นอบน้อม พร้อมทำกุเวนจาตุโลกบาล อยู่คนทอนอีสานทีพวิมานจาตุม มหาราชิกายมมาลาชาโน ดอกไม้หอมเกขายพร้อมพำสักการะธรรมนำทางอุเบกขา ยื่นมาลายอดถวย ด้วยศรัทธา พญาเวสสุวรรณกุมพันตนกาแก่ง ขอยอดทำส่องแจงหูแห่งบุญดอกน้ำทาง ขอยอดทำส่องแจงหูแห่งบุญดอกน้ำทาง เป็นบุญพลาเดาดาตกแต่ง แปลงเอสีบารมีกุมภัย ขอให้ยังกระหม่อม น้อมบูชา ตั้งขาสมมาพร้อมมาลาทูปเทียน เวียนบวงสรวงคบมือถือฤทธาโย ยิง เวียนบวงสรวงคบมือถือฤทธาโย ยิง ขอสรรพสิ่งข้าดีล้วนว่าเป็นสี อยู่สุขขีเนายังเย็นสุม นำกลุ่มเก่าเนื้อเสียน ต่างเพียนพอ